เบิ่งอีสานแบบรอบบ้านพันเมือง ส่งต่อเรื่องเล่าสู่พี่สู่น้อง เก็บมาเล่าเอามาฝากกับประวัติบ้านตำนานเมือง ทักทายสบายดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านครับ ได้เวลานำพาพี่น้องเลาะบ้านสองเมือง เบิ่งอีสานตอนนี้เป็นเรื่องเล่าของชุมชนเศรษฐกิจใหม่ ซึ่งตั้งอยู่ระหว่างรอยต่อของอำเภอแก่งคร้อกับอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิครับ ขั้นย้อนไปในอดีตเมื่อหลายสิบปีที่ผ่านมา บริเวณแถวนี้ก็ยังถือว่าบ่มีชุมชนหมู่บ้านดอกครับ เป็นแต่เพียงสามแยกที่ทางหลวงสายสองสองเก้าซึ่งตัดจากบ้านไผ่มาบรรจบกับถนนสายสองศูนย์หนึ่งชัยภูมิไปชุมแพ แล้วเฮากะฮู้จักกันดีในชื่อแยกช่องสามหมอ ด้วยที่ว่าแยกมองนี้เป็นจุดสำคัญของการสัญจรไปมาของพี่น้อง เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างจังหวัดชัยภูมิกับจังหวัดขอนแก่นตลอดจนปุนละครับทอดยาวทรงเชื่อมต่อสู่ทางฝั่งจังหวัดเลยเหตุให้มีผู้คนจากหมู่บ้านในเวิ้งบริเวณเพิ่นได้ออกมาทำมาค้าขายตั้งพักเพิงหลายมือหลายวันขึ้นก็เลยกลายเป็นชุมชนเป็นหมู่บ้านเอิ้นว่าบ้านช่องสามหมอชื่อของช่องสามหมอนี่ยังนำไปใส่ตั้งเป็นชื่อตำบลในสองพื้นที่ปุ่นนี้ครับ คือตำบลช่องสามหมอของอำเภอคอนสวรรค์กับตำบลช่องสามหมออำเภอแก่งคร้อ ก็คือสิแม่นเพราะว่าพื้นที่หม่องนี้ตั้งอยู่ในบริเวณรอยต่อของทั้งสองพื้นที่สองอำเภอ อันนี้ก็เป็นความเข้าใจของผู้บรรยายเองดอกหวาครับหากผิดถูกจังใด พี่น้องในท้องที่กะซอยอัปเดตข้อมูลเข้ามาในคอมเมนต์เด้อครับ เท่าที่ได้ศึกษาข้อมูลกะฮู้แต่ว่าช่องสามหมอนะครับเป็นชื่อของตำบลมีตั้งอยู่ทั้งสองพื้นที่ใบบุญชาแนลกะขออนุญาตนำเสนอตามหลักฐานที่ปรากฏคือป้ายชื่อหมู่บ้านก่อนถึงสถานีตำรวจช่องสามหมอ เพิ่นได้เขียนบอกไว้ว่าบ้านช่องสามหมออำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิ ขั้นเลยสามแยกมาหน่อยหนึ่ง นะครับก็สิเห็นทางเข้าวัด ในป้ายวัดเขียนบอกไว้ว่าเป็นพื้นที่ของอำเภอแก้งคร้อ ก็เลยพอสันนิษฐานได้ว่า เป็นรอยต่อของทั้งสองตำบลสองอำเภออยู่หม่องนี้นะครับ อันนั้นก็คือเรื่องราวของ การบริหารจัดการของท้องถิ่นนะครับหรือว่าเป็นการแบ่งเขตพื้นที่การดูแล พี่น้องท่านผู้ชมที่บ่แม่นคนในพื้นที่กะ อย่าสงสัยสับสนเถียงกันอีกเด้อครับบัดนี้ว่าช่องสามหมออำเภอคอนสวรรค์หรือว่าช่องสามหมออำเภอแก้งคร้อ ถูกหมดทั้งสองครับคือเพิ่นมีทั้งช่องสามหมอคอนสวรรค์และกะช่องสามหมอแก้งคร้อ อันนั้นคือเป็นชื่อเป็นนามในการแบ่งเขต พื้นที่การปกครองแต่โตของช่องสามหมอก็คือที่ได้นำพาพี่นำพาน้องมาเบิ่งอยู่นี่แหละครับ ทีนี้มาฟังเรื่องความเป็นไปเป็นมาของช่องสามหมอกันครับว่าเพิ่นมีความเป็นมาจังใด ช่องสามหมอเป็นช่องเขาขาดที่เกิดจากทางน้ำไหลตัดผ่านแนวเขาสองลูก ฝั่งตะวันตกคือภูโค้งที่ต่อมาจากภูแลนค่า ฝั่งด้านตะวันออกคือภูผาแดงที่เป็นแนวต่อขึ้นไปหาภูเม็ง ถือเป็นเขตแดนระหว่างจังหวัดชัยภูมิกับจังหวัดขอนแก่น ในสมัยโบราณชุมชนในเขตลุ่มแม่น้ำชี หากต้องการติดต่อทำมาค้าขายแลกเปลี่ยนกับชุมชนโบราณในเขตลุ่มแม่น้ำพรมแม่น้ำเซินทางตอนเหนือ ช่องสามหมอก็สิเป็นช่องทางที่สะดวกสบายและก็รวดเร็วที่สุด น่าสิมีการใช้งานมา โดนแล้วครับ ตั้งแต่สมัย ทวารวดีเพราะว่า อยู่ใกล้ชิดกับชุมชนโบราณในเขตลุ่มแม่น้ำซี บ่ว่าสิเป็นเมืองกาหลงที่บ้านคอนสวรรค์ เมืองชัยวานที่บ้านโพชัย เมืองโบราณบ้านกุดโงงบ้านสะไข่น้ำในเขตอำเภอเมืองชัยภูมิ ขณะที่ลุ่มน้ำพ่มน้ำเซินก็ยังพบพ้อชุมชนโบราณอีกมากมายคือกันครับบ่ว่าสิเป็นชุมชนโบราณที่บ้านพันล่ำ บ้านโน่นคองบ้านหินตั้ง ของอำเภอเกษตรสมบูรณ์ ไปจนฮอดพุ่นละครับโน่นเมืองโบราณของเขตอำเภอชุมแพ เมื่อเข้าสู่ยุคที่รับอารยธรรมเขมรในราวพุทธศตวรรษที่ สิบหก สิบเจ็ด กะดูสิเหมือนว่าช่องสามหมอนี่สิเป็นพื้นที่พิเศษมากขึ้นเพราะว่าได้พบศิวลึงประดิษฐานไว้บนยอดภูโค้งอันเป็นที่ประทับของพระศิวะผู้เป็นเทพเจ้าสูงสุดขึ้นบนพื้นโลกมนุษย์ ชุมชนที่อยู่อาศัยรอบๆภูแห่งนี้รวมทั้งผู้ที่สัญจรผ่านทางช่องสามหมอกะเสมือนว่าได้รับการอำนวยพรให้อยู่เย็นเป็นสุขและกะขาดแคล้วปลอดภัย ในการไปการมาหรือว่าปกปักรักษาให้อยู่เย็นเป็นสุข อันนี้กะในส่วนเรื่องของ ความเชื่อที่มีหลักฐานส่วนนี้ปรากฏ แล้วก็ยังมีตำนานเรื่องเล่าเกี่ยวกับช่องสามหมอเว้าไว้อีกว่ามีพญาแข่ดุร้ายอาศัยอยู่ลำน้ำเหตุให้ผู้คนที่อาศัยอยู่เวิ้งบริเวณแถวนี้ตื่นกลัวผู้ปกครองบ้านเมืองในสมัยนั้นจึงประกาศหาผู้กล้ามาปราบ ท้าวแสนคำเป็นผู้อาสาคนแรก แต่กับปราบบ่สำเร็จ ท่านขุนเรื่องอำนาจมาปราบเป็นคนที่สอง กับบ่ประสบผลสำเร็จคือกัน สุดท้าย มีแม่นางยอดหญิง มาปราบเป็นผู้ที่สาม การปราบแข่หายตัวนี้ก็จังสำเร็จลุล่วงไปโดยดี นับแต่นั้นเป็นต้นมาก็จังได้พากันขนานนามห้วยแห่งนี้ว่าห้วยสามหมอ ในสมัยธนบุรีถึงรัตนโกสินทร์ตอนต้นช่องสามหมอมีบทบาทที่เด่นชัดขึ้น ในด้านการศึกสงครามโดยเฉพาะในช่วงเหตุการณ์วุ่นวาย ที่เจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทร์ต้องการที่สิรวบรวมหัวเมืองลาวในเขตภาคอีสาน แล้วประกาศตนเป็นอิสระจากสยาม เหตุให้พระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัว ต้องทรงทัพหลวงขึ้นมาปราบปราม โดยช่องสามหมอนี่กะถือว่าเป็นช่องทางหนึ่งที่ต้องยกทัพผาดพันเพื่อไปกำราบเวียงจันทร์จึงถือว่าช่องสามหมอนี่เป็นจุดสำหรับการเดินทางสำหรับการสัญจรไปมาบ่ว่าสิเป็นทางด้าน เศรษฐกิจตั้งแต่ยุคโบราณตลอดจนเป็นชัยภูมิแห่งการทำศึกสงครามมาตั้งแต่ในอดีตจนปัจจุบันนี้ก็มีความสำคัญส่งผลให้เป็นพื้นที่เศรษฐกิจให้พี่ให้น้องนะครับออกมาทำมาค้าขายก็เกิดรายได้ก็คิดว่าอีกบ่โดนบ่นานนะครับการพัฒนาในช่วงนี้พื้นที่นี้ ก็สิมีความเจริญรุดหน้าขึ้นไปยิ่งยิ่งอีก มื้อนี้ได้นำพี่นำน้องมาเลาะเบิงเลาะชม บริบทชุมชน ทางแยกช่องสามหมอนะครับซึ่งเป็นพื้นที่รอยต่อระหว่างอำเภอคอนสวรรค์กับอำเภอแก่งคร้อ ไว้พบไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ